สวัสดีครับพบกับโจคนสวนครับมื้อนี้มาปั้นเตาครับ นี่ครับวิธีการปั้นเตาครับ นี่ครับ ดินกับดินโพนนี่ครับ นี่ครับ เราสิ นี่ครับวิธีการปั้นครับ บ่ได้เริ่มแต่แรกๆคิดว่าสิเฮ็ดง่ายๆมันบ่แม่นครับ เฮ็ดยากเติบอยู่ครับปั้นเตาครับ เราก็จะเฟียงก็ได้แปะก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้ นั่นปานใดครับ บ่ได้มาตรฐานปานใดครับต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับ นะครับ อย่างเดียวครับ แปะทีละข้างครับ แปะไปเรื่อยครับ มาเฮ็ดจั่งซี้ครับ บ่เตาใหญ่หรอกครับประมาณ3-4ศอกนี่แหละครับ เตาครับ ครับมีไม้ไผ่อยู่ ข้างละอ้อมไว้ประมาณ 5-6 ตัวครับไม้ไผ่ ครับ เห็นเราปั้นแล้วก็เลย มาถ่ายเบิ่งว่าการปั้นของ พ่อแม่พี่น้องของเพื่อนๆทุกคนปั้นแบบนี้บ่ครับ หรือสูตรไผสูตรมันครับ เราก็เจาะรูไว้หนึ่งรูนี่แหละครับ นี่ครับรูแปวกับสองรูข้าง ข้าง ซ้ายข้างขวานำครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ ที่การปั้นครับ ดินก็เป็นดินโพนนี่แหละครับนี่ครับดิน โพน ครับ เราก็เฟี้ยงสิแหละครับนี่ครับ เฟี้ยงเป็นเส้นครับ เฮ็ด นี่ย่องไปจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ก็บ่สูงนะครับ ประมาณ 4 ศอก 4 ศอก 3 ศอก 4 ศอกนะครับ บ่เอาใหญ่ครับ ใหญ่หลายก็เฮ็ดยากครับ เพิ่นว่าเฟียงมุ่น มุ่นก็บ่ดีครับ ครับ เฟียงที่เพิ่นอัดมา เพิ่นว่ามันมุ่นโพดครับ มันเฮ็ดยากครับ มันบ่เป็นเส้นให้ครับ มันสิปั้นเป็นเส้นเป็นเส้นคือจั่งซี้ล่ะครับ ปั้นไปเรื่อยของเพิ่นครับ เพิ่นว่าค่อยแข็งแรงครับ ครับ มันก็ปั้นไปเรื่อยของเพิ่น เรื่องปั้นครับ ครับ ทรงเฮ็ดง่ายบ่แม่นเดะครับ เฮ็ดยากเติบอยู่ครับ ครับ ปั้นเป็นเกลียวครับ แล้วก็ตบไปนั่นครับ ครับ เสาไม้ไผ่นะครับ เสาไม้ไผ่ห้าหกเสานี่แหละครับ แล้วก็ผูกเชือก เชือกนี่ครับ เชือกนี่ผูกใส่ครับ ตอนเสร็จถ้าเบิ่งกันนะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายตอนเสร็จอีกเทื่อนึงครับ ครับผม